สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv นะครับผมมาวิเคราะห์กันนะมาวิเคราะห์อะไรนะจังหวะที่เจชนาธิปนะครับผมเจชนาธิปนะครับ เอ่อมีจังหวะหนึ่งหน้าที่เจชนาธิปนะครับหลุดเข้าไปน่าจะเป็นลูก อืมไม่งั้นซัปโปโรน่าจะเอ่อ นำไปหนึ่งประตูต่อสามแล้วนะน่าจะตอกย้ำชัยชนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ไม่เสียหายอะไรเพราะว่าเอ่อซัปโปโรก็เก็บสามแต้มได้นะครับผมแต่มาวิเคราะห์จังหวะเนี้ย จังหวะที่เจชนาธิปหลุดมาหลุดมาเนี่ยพาบอลหลุดมาเลยนะ จังหวะเนี้ยมันก็ ถ้าผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้นะอันนี้ผมวิเคราะห์ว่า จังหวะนี้ถ้าอยู่ในโซนกรอบเขตโทษนะผมว่าต้องยิงนะต้องยิงเลย ต้องยิงเลยนะครับจังหวะเนี้ยมันก็ยิงได้เสาเสาแรกก็สามารถที่ยิงได้หรือว่ายิงยิงแปรไปเสาสองก็ได้นะพูดถึงอะเจชนาธิปยิงยิงเสาสองอย่างน้อยถ้ามันติดผู้รักษาประตูเจโบทอยก็น่าจะมาซ้ำดาบสองได้ แต่จังหวะนี้ถามว่าเจชนาธิปจ่ายให้เจเจโบทอยมาพื้นที่ว่างตรงเนี้ย เอ่อ เอ่อได้ไหมมันก็ไม่ผิดนะมันก็ไม่มันก็มันก็ทำได้นะครับก็อาจจะให้มันแบบว่าเพื่อความชัวร์ได้อีกนิดนึงนะครับผมแต่ เอ่อผมมองว่าต้องยิงอะในกรอบเขตโทษนะในกรอบเขตโทษต้องยิงเลยนะ ต้องยิงเลยนะ จังหวะนี้เจชนาธิปต้องเขาเรียกว่ามีความเห็นแก่ตัวนิดนึงในการยิงเลยเพราะว่า มันมันจังหวะนี้มันเป็นจังหวะหลุดของเจชนาธิปอยู่แล้วก็ควรที่จะแบบว่าเฮ้ย เจยิงแม่งเลยยิงอัดเข้าไปเลยก็ได้นะครับผมยิงผมอยากให้เจยิงเพราะว่าอย่างน้อยก็จะได้เป็น record ใน มีโอกาสลุ้น record เป็นประตูในฤดูกาล สองพันยี่สิบ เนี่ยเออสักครั้งหนึ่งนะ ถ้ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งผมอยากจะบอกให้เจ <laughs> ในกรอบเขตโทษนะถ้ามันอยู่ในจังหวะอย่างเงี้ยมันเออมีโอกาสที่จะเข้าประตูอ่ะที่มีโอกาสที่จะส่องอ่ะก็ส่องไปเลยครับส่องยิงไปเลยนะครับไม่ต้องจ่ายแล้วครับอ่ะถ้าสมมุติว่าเจยิงมาเสาสองแล้วติดเซฟอ่ะติดบล็อกของผู้รักษาประตูอ่ะผมเชื่อว่ามันน่าจะถลนมาในโซนแถวเนี้ยในโซนแถวเนี้ย เจโบทอย ผมว่าเขาก็พร้อมที่จะมาซ้ำบาสาดาบสองได้เหมือนกันนะจังหวะนี้นะอ่ะจังหวะเนี้ย น่ายิงน่ายิงมากๆเดี๋ยวผมมาให้ดูอีกหนึ่งจังหวะนะที่แบบว่าแม่งมึงต้องหน้าส่งนะเออคือมันผมผมว่า ผมวิเคราะห์ว่ามันมันไม่ได้ผิดอะไรหรอกที่เจเจจะส่งมาพื้นที่ว่างให้เจโบทอยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกเคสหนึ่งนะนี่เป็นเคสของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะมันมีจังหวะหนึ่งเดี๋ยวผมอ่าพาไปไปดูนะพาไปให้อ่ะมาดูครับท่านผู้ชมครับ <laughs> อันนี้เป็นจังหวะที่อ่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับหลุดอ่าหลุดเดี่ยวอ่าไอเบอร์สิบ เบอร์สิบเจ็ดเนี่ยน่าจะเป็นตัวตัวเก่งนะเป็นกองหน้าตัวเก่งก็คือเอนริกนะอันนี้ต้องบอกว่าไอตัวเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยแม่งเร็วเร็วจริงนะความสามารถเฉพาะตัวนี้สุดยอดมากนะคือจังหวะเนี้ย เป็นจังหวะที่วิ่ง sprint นะ sprint มาเอาเก็บบอลนะในอ่าในกราบซ้ายนะวิ่งวิ่งมาเก็บบอลในกราบซ้ายแล้วโอ้โหแม่งทะลุทะลวงมาไอแนวรับทั้งแบ็กซ้ายทั้งตัวเซนเตอร์นะแบ็กซ้ายเซนเตอร์ของไออูระวะเอาไม่อยู่เลยหลุดเดี่ยวมาจังหวะเนี้ยครับผมจังหวะเนี้ยครับเอ่อถ้ามองว่า <laughs> จังหวะนี้มันน่าจะเป็นจังหวะพาสสึนะถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกพาสสึนะพาสสึนะคือตรงเนี้ยโอ้โหแม่งนากากาวะอันนี้นะน่าจะเป็นนากากาวะนะ จังหวะนี้โอ้โหถ้าแม่งถ้าจ่ายมันนี่เน่งๆนี่เข้าประตูแล้วนะคือจังหวะนี้ยังไงรู้ไหมไอเอลิกอะมึงไอเนี่ย มึงก็นะแต่แต่แต่มันทำมาได้ดีมากคือมันจะเป็นจังหวะที่ มันพาบอลมาเองแหละเออมันก็พาบอลมาเองแหละเออมันมันก็ปั้นเกมของมันมาเองแหละแต่จังหวะนี้มันก็เออมันก็เห็นแก่ตัว เออจะว่าเห็นแก่ตัวเหรอในกรอบเขตโทษอ่ะมันก็อย่างที่บอกว่า เออมันจะยิงเองก็ไม่ผิดนะถ้ามันเข้าก็ดีไป <laughs> แต่มันแต่มันแต่แต่ผมว่าอ่ะเปอร์เซ็นต์เข้า เอ่อจังหวะมุมอย่างเงี้ย angle ตรงเนี้ยจังหวะยิงตรงเนี้ยผมคิดว่ามัน มันมัน angle มันไม่ได้อะแบบว่ามุมมันไม่ได้องศามันไม่ได้อะ เอาโอกาสเข้า อาจจะมีประมาณสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสี่สิบห้าแต่ตรงเนี้ยผมเชื่อว่ามีแปดเออเจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอะที่จะเป็นโอกาสเป็นประตูอะอันนี้ลูกนี้ไม่ล้ำหน้านะเออเนี่ยรู้แล้วเพราะว่าเอ่อนากากาวะเพิ่งเติมขึ้นมานะจังหวะนี้ถ้าพาสึหรือว่าพาร์ทมานี่นะโอ้ยิงเข้าไป tap in เข้าไปนะเข้า แม่งสุดยอดมากๆเลยนะ <laughs> แต่แต่ยังไงรู้ไหม ไอเอลิก เดี๋ยว ยิงอัด <laughs> ไอ้บ้า เขามาบล็อกได้หมดเลยโอ้โห จังหวะเนี้ยเออนะมันมันต่างจากจังหวะของเจนะเจมันของเจชนาธิปองศามันยังได้นะองศายิงเสาแรกก็ยังได้นะยิงเสาสองยิงเสาสองให้มันโดนให้มันกระชอกออกมาแล้วก็เจบทอยวิ่งเติมเข้ามายิงก็ยังได้แต่จังหวะเนี้ย เป็นจังหวะที่ โอ้น่าเสียดายมากไม่งั้นอ่ะเอ่อโยโกฮาม่าเอฟมารินอสน่าจะทีมของอุ้มเทียทรอ่ะน่าจะเก็บสามแต้มได้แล้วนะเออเก็บสามแต้มแต่ก็ต้องแต่ต้องยกเครดิตให้ไอไอเอนริกอะเอนริกมันแบบว่าโอ้โหจังหวะนี้มันมันพาบอลลากมาแบบว่ากระชากมาไอ้นี่เร็วจริงเร็วจริงผมเห็นนะหลายจังหวะแล้วคือแทงไปพื้นที่ว่างทะลุช่องนะโอ้โหมัน sprint ไปเก็บบอลได้ตลอดเลยไอ้ตัวเนี้ยมันปั้นเกมก็อย่าง แต่แต่มันอาจจะแบบว่าเฮ้ยจังหวะนี้ถ้ามันตัดสินใจส่งให้นากากาวะนะลูกเนี้ยโอกาสเป็นประตูสูงมากนะ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะนะ น่าจะเป็นประตูนะจังหวะนี้โอ้โหมึงไปยิงเองโอ้พระเจ้านะจังหวะนี้น่าเสียดายมากครับอ่ะก็อ่ามันก็ไม่ผิดไม่ถูกนะเออไม่ผิดไม่ถูกมันมันมองที่ความน่าจะเป็นขององศาต่างๆมากกว่าโอกาสอย่างของของของเจชนาธิปอะ จังหวะนั้นนะมันหลุดหลุดมากระชากมาหลุดแล้วนะจังหวะนั้นถ้า ตัดสินใจมายิงยิงเลียดยิงเลียดเสาสองนะอ่าถ้าไม่เข้าก็กระชอกมาให้เจโบเจโบทอยได้บ้างนะเออแต่ถ้าเลียด เลียดมันเลียดเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจิ้มหัวเกือกเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นประตูนะผมก็เชียร์อยากให้นักเตะไทยยิงเข้านะอะไรประมาณเนี้ยจังหวะนี้เอลิกมึงก็นะ <laughs> คืออนากากาวะมันก็ผายมือมาแล้วไงเออแต่ก็อย่างที่ว่านะเออ <laughs> นะครับอ่ะท่านผู้ชมก็วิเคราะห์อันนี้ความเห็นส่วนตัวไปนะถ้าถ้าท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันโอเคครับสวัสดีครับ